มาทำขนมต้มแป้งสาคูแบบง่ายๆกันค่ะ โดยก็จะเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่กระทะไว้ ตามด้วยเกลือป่น และน้ำสะอาด ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลาย พอได้น้ำตาลเดือดๆแล้วจะใส่มะพร้าวทึนทึกลงไป และผัดๆให้น้ำตาลแห้งเลย ได้แล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นจะเอาเกลือป่นใส่ในมะพร้าวทึนทึกขูด คลุกๆผสมให้เข้ากันสักหน่อย และเอาใส่ลังถึง ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ สิบ นาที ครบเวลาเอาลงใส่ถาดพักไว้ให้เย็นเลย จากนั้นจะเอาสีผสมอาหารใส่ในน้ำสะอาด จะใช้เป็นสีเหลืองไข่ สีชมพู สีเขียว และสีม่วงค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นสีอื่นๆก็ได้เลยนะคะ ปริมาณของน้ำกวางกะแค่ให้ท่วมเม็ดสาคู และจะใช้สาคูเม็ดเล็กถ้วยละ ห้าสิบ กรัมใส่ในน้ำสี และจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้ ห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเอาเทสะเด็ดน้ำพักไว้ ของกวางจะได้เป็นสีสีแบบนี้นะคะ ไส้ขนมเย็นแล้วหยิบมาปั้นก้อนกลมเลย ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้ และหยิบสาคูมาบีบๆให้จับก้อน บี้ให้แบนอีกหน่อย เอาไส้ขนมมาวาง จับสาคูห่อให้มิดไส้ขนมเลย คลึงๆให้กลมอีกหน่อย ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้ และจะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือด น้ำเดือดเอาใบเตยออกทิ้ง และเอาขนมลงต้มเลย จะเกลี่ยขนมไม่ให้ติดก้นหม้อสักหน่อย และจะปล่อยต้มทิ้งไว้แบบนี้ก่อน พอขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมาก็ใช้ได้เลยค่ะ ช้อนขนมขึ้นวางบนมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ และจับคลุกให้ติดมะพร้าวทั่วๆ ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมหอมหวานนุ่มหนึบอร่อยๆน่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออิโมจิรูปหัวใจตามสีขนมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ